นิสัยที่ทำให้คนเก่งภาษาอังกฤษหลักๆน่าจะสามอย่าง อย่างแรกคือไม่กลัวผิด หรือกล้าที่จะผิด เราต้องปรับใหม่ว่าผิดไม่เป็นไร ผิดดีคือโอกาสในการเรียนรู้ เมื่อไหร่ที่เราผิดเราจะจำได้ง่ายกว่าจำได้มากกว่าจำได้นานกว่าเรื่องที่เราแบบทำได้แบบเออไหลๆไปเรื่อยๆเสมอ พูดผิดออกไปเลยไม่เป็นไรไม่มีใครตายสองก็คือขี้สงสัยรวมกับข้อหนึ่งเนาะก็คือไม่กลัวที่จะผิดก็คือถามออกไปเลยไม่รู้ก็ถาม What does it mean? What do you mean by คุณหมายถึงว่าอะไรคำนี้คุณหมายถึงว่าอะไรถามไปเลยเราเชื่อว่าคนส่วนใหญ่พร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะอธิบายโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของภาษาที่เราคุยด้วย ปล่อยให้ตัวเองแบบอ๋อฉันสงสัยฉันอยากรู้ ฉันถามออกไป ฉันได้เรียนรู้ มันก็จะทำให้เราไปต่อได้เร็วมากยิ่งขึ้น เราจะอยู่กับเรื่องนั้นๆน่ะได้นานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่ากูสั่งแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวแบบอ่ะดูอันนี้ก็ดูแล้วไง ดูหนังแล้วไง แต่เราไม่ได้สังเกตว่าทำไมเขาถึงใช้ประโยคนี้ในสถานการณ์นี้ อันนี้มันแปลว่าอะไรนะไหนลองไปเปิดหา Google หน่อย เราจะไม่ตื่นตัวในการหาความรู้เพิ่มเติม สาม เป็นคนที่รับผิดชอบต่อกระบวนการการเรียนรู้ของตัวเอง คือหน้าที่ของคนสอนเนี่ยมันทำได้ในระดับหนึ่งเนาะ แต่สุดท้ายแล้วกระบวนการการเรียนรู้มันเกิดจากตัวเราเสมอ มันยากแล้วทำยังไงให้มันง่ายขึ้น หรือถ้ามันไม่ง่ายขึ้นทำไงให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น หรือถ้ามันไม่ได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงให้ฉันยังคงเข้าใจมากยิ่งขึ้นสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าอันนี้ไม่ work ฉันก็หาวิธีใหม่ อันนี้ work แล้วทำยังไงให้ฉันอยู่กับตรงนี้ได้นานมากยิ่งขึ้น มันคือการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเทคนิคที่ทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้เร็วๆไวๆ ซึ่งอันนี้เราได้จากการคุยกับคนสำเร็จหลายๆคน แต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกันเลยนะพูดเป็นหลักการคร่าวๆสามอย่างละกัน ไม่ใช่เฉพาะภาษานะ สามารถใช้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วย อย่างแรกตั้งเป้าหมายที่ specific realistic แล้วก็ personal สมมติว่าเราคิดว่าการออกกำลังกายใครๆก็ว่าดี เราก็ออกไปวิ่งวันนี้ แต่พรุ่งนี้มันเหนื่อยแล้วอะเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่มันจะ drive ให้เราลงมือทำทุกวัน มันคือเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอ ไม่ใช่แค่อยากพูดเก่ง พูดเก่งเพื่ออะไร พูดเก่งแค่ไหน อยากที่จะไปอยู่ต่างประเทศได้ไปเที่ยวรอบโลกได้ คือเป็นไปได้จริง ให้เวลากับตัวเองมากพอที่ฉันจะสามารถทำสิ่งนี้ทุกวันเพื่อบรรลุเป้าหมายได้ มันต้องเป็นเรื่องของเรา มันไม่ใช่เป้าหมายของคนอื่น คนนี้บอกว่าให้เราทำได้แบบนี้ มันจะดีกับชีวิตอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่ของเราอะสุดท้ายเราจะไม่ drive ตัวเองไม่ลุกขึ้นมาทำมัน สอง ก็คือการมี system ที่ทำให้เรายังคงทำสิ่งนั้นได้อย่างสม่ำเสมอ ได้จากไอเดียของ Atomic Habits การสร้างทักษะซ้ำๆๆๆๆจนมันกลายเป็นนิสัย นิสัยในการเรียนรู้ทุกวันอะมันต้องเกิดจากการที่เราสร้าง system ระบบอะไรบางอย่างที่ทำสิ่งนั้นอะได้เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่สำคัญเลยว่าวันนี้เราจะนั่งอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก็คือทำยังไงให้เรายังคงทำสิ่งนี้ลงมือทำได้ง่ายๆในรายวันอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นภาษาเนี่ยสิ่งที่ทำรายวันต้องมีทั้ง input และ output input ก็คือการรับสารเข้ามา Listening reading แต่ต้องคิดเสมอว่าเมื่อไหร่ที่รับ input เพื่อเอาไปใส่ output ก็คือต้องได้ใช้ออกไปด้วย speaking กับ writing มีของเราต้องเอามาใช้อะถ้าไม่ใช้สมองเราก็จะบอกว่าแบบไม่ได้สำคัญนี่ก็เห็นฟังครั้งเดียวเองแล้วก็ลืมไปคือต้องฝึกใช้ออกไปบ่อยๆ ให้มันสมดุลกันด้วย เราถึงจะสามารถใช้ได้คล่องมากยิ่งขึ้น ของนักเรียนคะน้าเนี่ยนะจะมีกฎ เก้าสิบแปดทับหนึ่งร้อย อันนี้ก็ไปได้มาจากดู YouTube เหมือนกันนะ เวลาที่เราจะ plan ว่า หนึ่ง วันเราจะทำอะไร input output อะไรอย่างเงี้ย ให้เรา plan ว่าเราสามารถทำกิจกรรมเนี้ยหนึ่งร้อย วันอะทำได้ไหม เก้าสิบแปด วัน มันต้องเล็กมากพอดูเรียบง่ายมากพอเราถึงจะทำมันได้ สาม ก็คือเวลาที่เราคาดหวังกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่พัฒนาสักที หรือเมื่อไหร่ก็จะเก่งสักที อาจจะทำให้เราท้อได้ หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นค่อนข้างเยอะว่าโอ้เพื่อนเขาเนี่ยเขาเรียนกันเก่งหมดแล้วฉันก็ยังไม่ได้สักที ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไม้บรรทัดเนี้ยเป็นตัววัดเนี่ยเราจะเลิกได้ง่าย สิ่งที่จะช่วยเรามากๆเลยก็คือการที่เราอ่ะหันกลับไปดูว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว สมมติฝึกไปหนึ่งอาทิตย์แล้วย้อนกลับไปดูว่าโห นี่เรียนได้ตั้งคำศัพท์ตั้งหลายคำมาเนี่ยคำเนี้ยจำตั้งนานจำไม่เคยได้ตอนนี้จำได้แหละเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทักฝรั่งได้แล้วนะ คุยได้ตั้งห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีกำลังใจ มันไม่สามารถเรียนภาษาอังกฤษแล้วฉันกะว่าฉันจะเก่งภาษาอังกฤษในหนึ่งอาทิตย์ มันใช้เวลาเพราะมันเป็นทักษะ มันคือสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆมากพอจนเราทำมันได้อย่างคล่อง มันติดปากเออมันนึกออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้ ต้องให้กำลังใจตัวเองเป็นด้วย แล้วก็ track progress ของตัวเองเป็นด้วยว่าฉันมาได้ไกลขนาดนี้แล้วนะ ต่อไปฉันจะสามารถทำได้มากกว่าเดิมอีก plan วิธีการเรียนรู้ด้วย อย่า plan แค่ว่าฉันจะเรียนอะไร เพราะเราอยากที่จะให้การเรียนรู้นี้มันเป็นการเรียนรู้ที่มันเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่เราเก่งได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นปรับวิธีการเรียนรู้ให้เข้ากับตัวเองได้ตลอดเวลา แล้วก็ดูว่าเราจะทำยังไงให้เรายังคงทำสิ่งนี้ซ้ำๆๆๆไปในระยะยาวได้ ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่น